กิจกรรมหอคอยทองคำ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวกิจกรรมนี้ให้ดู วิธีใช้งาน ช่วงเวลาอีเวนต์ถึง 25 เมษายน 1 ใช้ RP ในการขึ้นไปสู่ชั้นที่สูงขึ้น โดยใช้ RP ตามนี้ และรับของรางวัล 1 อย่างในชั้นนั้นๆ 2 ยิ่งอยู่ชั้นสูงขึ้น ยิ่งมีโอกาสได้รับรางวัลใหญ่มากขึ้น 3 ถ้าได้รับรางวัลใหญ่แล้วผู้เล่นจะกลับไปเริ่มที่ชั้นที่ 1 ใหม่อีกครั้ง 4 การันตีของรางวัลใหญ่ที่ยอดหอคอย 5 สามารถเลือกได้ว่าจะกดรับรางวัลหรือเปลี่ยนรางวัลเป็นแต้มเพื่อนำไปแลกของรางวัลอื่นๆ รวมถึง Prestige Volibear และกรอบ skin ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใช้แต้มแลกของ ก็จะมี skin Prestige Volibear ด้วย แล้วก็ไอเทมอื่นๆ มี skin โคตรเยอะ ตรงนี้มันบอกว่าความง่าย 95% ของรางวัลแต่ละชั้นก็จะต่างกันนะ ยิ่งชั้นที่สูงขึ้นของรางวัลก็จะยิ่งดีขึ้น มีโอกาสลุ้น Prestige Zyra ทุกชั้นเลยนี่หว่า นี่ไง การันตียอดหอคอย มาเริ่มชั้นที่ 1 เริ่มต่อสู้ปุ๊บ 55 RP ได้ BE แล้วก็ปลดล็อกชั้นที่ 2 สามารถเลือกว่าจะรับหรือว่าเปลี่ยนเป็นแต้ม อันนี้ผมเอากดรับก็ได้ ชั้นที่ 2 ใช้ 145 ปุ๊บ ได้กล่องกับกุญแจ 145 ได้กล่องกับกุญแจนี่คุ้มแล้วนะ อ่ะ กดรับ เฮ้ย ได้แค่กล่องวะ ไม่ได้เลื่อนไปชั้นที่ 3 คงต้องกดอีก ปุ๊บ นี่ไง เลื่อนไปชั้นที่ 3 แล้วก็ได้กล่องกับกุญแจอีกละ ถัดไปใช้ 395 RP ปุ๊บ ได้ไข่ TFT ผมไม่อยากได้ ผมเปลี่ยนเป็นแต้มแล้วกัน เราสามารถเลือกที่จะสุ่มของรางวัลชั้นที่เราอยู่หรือว่าชั้นล่างได้นะ ไม่จำเป็นต้องสุ่มแต่ชั้นเดิม แต่ถ้าจะขึ้นชั้นต่อไปคงต้องสุ่มจนกว่าจะได้ โอเค ปุ๊บ นี่ไง ชั้นที่ 4 แล้ว ได้มา 2 ออฟ ชั้นที่ 4 ไปชั้นที่ 5 ใช้ 665 เริ่มต่อสู้ นี่ไง โอ้โห ได้แก๊ปแบ็กแล้วก็ไปชั้น 5 แล้ว เปลี่ยนเป็นแต้มแล้วก็ไปเอา skin โวลีแบร์ดีกว่า โอเค เปลี่ยนเป็นแต้ม มาลุ้นกันว่าจะขึ้นไปชั้นสูงสุดได้หรือเปล่า ปุ๊บ ไปยอดหอคอย นี่เรียบร้อย ได้รับสุ่ม skin epic โอ้โห คุ้มจัด หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นแต้ม เอานี่ดีกว่า สุ่ม skin epic มาชั้นสุดท้ายละ การันตีแจ็คพอต 1,495 เริ่มต่อสู้ นี่ไง ได้รับ Prestige Zyra ละ พอเราได้แจ็คพอตปุ๊บก็จะกลับมาชั้นที่ 1 ใหม่ มาดูประวัติย้อนหลัง ใช้ RP ไปประมาณ 3,700 เกือบ 4,000 คุ้มนะสำหรับ skin ทองแล้วก็ได้ของแถมมาอีกเยอะเลย แถมยังเหลือแต้มมาไว้ใช้แลกของตรงนี้ได้ด้วย โอเค สิ้นสุดการรีวิวกิจกรรมหอคอยทองคำ ก็หากใครอยากได้ skin ไซร่าทองก็สามารถมาตามหาที่กิจกรรมนี้ได้ ส่วนระยะเวลาของกิจกรรมก็ถึงวันที่ 25 เมษายน ทาวาบ
I'm not running away. I'm running at you the long way around.
คัมภีร์ เฮ้ย เอฟเฟกต์โคตรสวยอะ
These runes are not for eyes such as yours. They want to read my scroll. It'll be the last thing.
An ally has been slain.
I'll return stronger. Count on it. All that binds this world will.
Ally has been slain.
Burn it! I fight so they don't have to.
I am awakened. You have been slain.
My story? That would take ages to tell.
Wait for
Quickly, but carefully.
An ally has been slain.
Great, more things to carry. Ah, the city of I remember when I was a pirate.
Ally has been slain.
Trust no one, especially
Enemy double kill. An enemy has been slain. Has been slain.
Just walk with history. Run.
Double kill. Ace.
A fine edge you dance on, what? My
Killing spree. An enemy has been slain. Unstoppable.
What?
An ally has been slain. Rampage. Dominating.
There is no other way.
One can only hold all this power for so long. They have no idea. Did you miss me?
Unstoppable.
I fought. The hole must be destroyed.
Focus. Legendary. Dominating.
It's not
The time to talk is over.
I care about these mortals. That's why I
Cannot die.
Never fall.
An enemy has been slain.
In an instant, all could be gone.
Killing spree.
No time to talk.
Way back then. I don't need no one to say you're complicated.
One more spill.
The time to talk is over. Not yet. Now you're ready to prowl.
Better you than me.
Never falter.
Just once I was.
The runes decide my path.
Do you want me to bury that?
None are worthy of my task. Even me.
ตัดอยู่บน ขาตัดกำลังลงมาที่แกงกลาง
มานี่
The face of your is identical to mine. Everyone wants to chat. Busy saving the world. But then I'd have to avoid
เฮ้ย โอ้ยโซลากาฮิว โอ้โหฆ่าแล้วก็วาร์ป200คิวเป็นไงนะแล้วก็ตายไม่มีสัญญาเอะ
เริ่มไปเอาคิวกันครับบนก็ไม่แตก แต่ว่าไม่ได้คิวด้วยนะประเด็น
ไหนอะ damage เชี่ยแม่งพิวจัด อะไรของมันวะเน็ตหลุดกระทันหันหรือไงวะเนี่ย โอ้
เห็นไหมรอดไหม
เงี้ยว
รอดเลย
เฮ้ยรอดวะ <laughs> เฮ้ยอันนี้ไม่รอดแล้ว <laughs> เออ โอ้ตัวมัน200คิวเกินออกซอนยาดีกว่าอย่างงี้
When I found them all.
สวย ไม่ทันอ่ะดิ โอ้ยวิ่งไวจังวะโซลกาถ้าเพื่อนเลือดโลแม่งวิ่งโคตรเร็ว โอ้แต่แม่งแรงเอาอีกแล้วต้องอันตีไหมเนี่ยถามจริง <laughs> โอ้ยเซตเจาะแทงว่ะไหวป่าวะ เดี๋ยวเราพอไปช่วยละเอ้า
ไม่ตายวะไอ้เหี้ย
ไอหมอนี่มันถึกว่ะ
ทำไมมันเบาจังวะหรือ ผมไม่แรงวะ
ของ